สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำพาทุกท่านมาร่วมกันเรียนรู้พุทธธรรมอันล้ำค่า นั่นคืออานาปานสติ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติและยกย่องอย่างสูง เป็นหนทางสำคัญที่นำไปสู่การตรัสรู้ อานาปานสติ คือการเจริญสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าและออก ซึ่งอาจดูเป็นเรื่องเรียบง่ายในเบื้องต้น แต่ในความเรียบง่ายนั้น แฝงไว้ด้วยความลึกซึ้งอันประมาณมิได้ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การตามรู้ลมหายใจนั้น เป็นหนทางแห่งการพัฒนาสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องมืออันประเสริฐในการเข้าถึงความสงบภายใน และการเห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสรรพสิ่ง ลมหายใจคือสิ่งที่เรามีอยู่กับตัวตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนตาย มันเป็นเสมือนสะพานเชื่อมโยงกายกับใจ เป็นจุดเชื่อมที่เราสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าความคิดจะฟุ้งซ่านไปไกลเพียงใด อารมณ์จะรุนแรงเพียงใด การกลับมาสู่ลมหายใจ จะช่วยดึงเรากลับมาสู่จุดศูนย์กลางแห่งความสงบได้เสมอ คำถามสำคัญคือ เหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงเลือกลมหายใจเป็นฐานในการเจริญสติ คำตอบคือ ลมหายใจเป็นสิ่งที่เที่ยงตรง เป็นกลาง ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่ขึ้นกับความชอบหรือไม่ชอบของเรา ไม่เหมือนความคิดหรืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลา นอกจากนี้ ลมหายใจยังเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน การตามรู้ลมหายใจตั้งแต่หยาบจนถึงละเอียด จะช่วยฝึกฝนจิตให้มีความประณีต มีความละเอียดอ่อนในการรับรู้สิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญในการเจริญปัญญาเห็นแจ้งในที่สุด
อานาปานสติกับปัญญา หลายท่านอาจเข้าใจว่าอานาปานสติเป็นเพียงการทำจิตให้สงบ แต่แท้จริงแล้ว อานาปานสติคือฐานรากอันมั่นคงของการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนา เมื่อจิตมีความสงบตั้งมั่นแล้ว จิตจะมีความพร้อมที่จะพิจารณาเห็นความจริงของกายและใจ ตามสภาพที่เรียกว่า ไตรลักษณ์ ได้แก่ อนิจจัง ทุกขัง และความเป็นอนัตตา ลมหายใจที่เข้าและออกนั้นเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสิ่ง เพราะลมหายใจเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่คงที่ การตามรู้ลมหายใจนี้เอง จะนำไปสู่การเห็นแจ้งถึงสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปของสิ่งต่างๆ ในจิตใจเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิด อารมณ์ ความรู้สึก ซึ่งล้วนเป็นอนิจจังทั้งสิ้น เมื่อเห็นความไม่เที่ยง ก็จะเห็นความทุกข์ เพราะสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ ไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปตามปรารถนาได้ และเมื่อเห็นความทุกข์ ก็จะเห็นความเป็นอนัตตา ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถบังคับบัญชาได้
ขั้นตอนการเจริญอานาปานสติ พระพุทธองค์ทรงแสดงวิธีเจริญอานาปานสติไว้ในพระไตรปิฎกอย่างละเอียด ในพระสูตรชื่อ อานาปานสติสูตร ซึ่งเป็นพุทธวจนะที่สำคัญยิ่ง มี สิบหก ขั้นตอน ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ หมวด ได้แก่ หมวดกาย หมวดเวทนา หมวดจิต และหมวดธรรม หมวดกาย กายานุปัสสนา เป็นการเริ่มต้นจากการตามรู้ลมหายใจอย่างง่ายๆ ตั้งแต่ลมหายใจเข้ายาว ออกยาว ลมหายใจเข้าสั้น ออกสั้น จนกระทั่งมีการกำหนดรู้ลมหายใจ และการทำกายสังขารให้ระงับ คือการทำให้ลมหายใจละเอียดลงเอง เพราะจิตสงบ ซึ่งความสงบของกายนี้เองที่เป็นบาทฐานสำคัญสำหรับการก้าวสู่หมวดต่อไป หมวดเวทนา เวทนานุปัสสนา เมื่อลมหายใจสงบ กายสงบ ก็จะเริ่มรับรู้เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ โดยไม่เข้าไปปรุงแต่งหรือยึดติดกับเวทนาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่เกิดจากสมาธิ หรือความไม่สุขต่างๆก็ตาม การตามรู้เวทนาที่เกิดขึ้นและดับไป จะทำให้เราไม่หลงยึดติดในเวทนาเหล่านั้น หมวดจิต จิตตานุปัสสนา เมื่อผ่านการฝึกในหมวดเวทนาแล้ว สติจะมีความละเอียดมากขึ้นจนสามารถตามรู้จิตได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นจิตที่ยินดี จิตที่เศร้าหมอง จิตที่หดหู่ จิตที่ฟุ้งซ่าน หรือจิตที่ตั้งมั่น การเฝ้าดูการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของสภาวะจิตต่างๆ จะทำให้เราเข้าใจว่าจิตนั้นมีธรรมชาติที่ไม่คงที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือไม่ใช่ตัวตนของเรา การเห็นแจ้งเช่นนี้จะทำให้เราไม่ถูกจิตชักนำให้หลงเข้าไปในห้วงอารมณ์ต่างๆ และสามารถปล่อยวางจากสิ่งที่เคยยึดถือว่าเป็นตัวตนลงได้ หมวดธรรม ธรรมานุปัสสนา หมวดสุดท้ายนี้เป็นจุดสูงสุดของการปฏิบัติ เป็นการตามรู้ธรรม หรือสภาวะธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากการเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งในจิตและกาย ไปสู่การคลายความกำหนัด คือการปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น และการเห็นความดับ ซึ่งหมายถึงการเห็นความดับไปของทุกข์และกิเลสทั้งปวง และจบลงด้วยการสละคืน หรือปฏินิสขะ ซึ่งหมายถึงการสละคืนกิเลสและเครื่องผูกรัดทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิง นำไปสู่การบรรลุธรรมในที่สุด การปฏิบัติอานาปานสติทั้งสี่หมวด สิบหก ขั้นตอนนี้ ไม่ได้เป็นการปฏิบัติแบบแยกส่วน แต่เป็นการปฏิบัติที่ต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ จากหยาบไปสู่ละเอียด จากการตั้งสติที่กายไปสู่การเห็นแจ้งในธรรม
อานาปานสติในชีวิตประจำวัน
อานาปานสติ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปนั่งหลับตาทำแต่เพียงในห้องกรรมฐานเท่านั้น เราสามารถนำอานาปานสติมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นขณะเดิน ยืน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำงาน หรือแม้แต่สนทนา การนำสติมาจับอยู่ที่ลมหายใจแม้เพียงชั่วขณะ ก็ถือเป็นการปฏิบัติแล้ว การปฏิบัติอานาปานสติอย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวัน จะก่อให้เกิดความต่อเนื่องของสติ หรือที่เรียกว่า สติสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นเสมือนเกราะป้องกันจิตจากสิ่งรบกวนภายนอก เมื่อใดที่จิตเผลอไผลไปปรุงแต่งกับเรื่องราวในอดีตหรืออนาคต ลมหายใจจะเป็นเสมือนสมอเรือที่ดึงจิตกลับมายังท่าเรือของปัจจุบันขณะ การฝึกฝนนี้ช่วยลดการฟุ้งซ่าน ทำให้จิตมีพลังในการตัดสินใจ และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต
อานิสงส์แห่งอานาปานสติ พระพุทธองค์ทรงแสดงอานิสงส์ของการเจริญอานาปานสติไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้จิตสงบตั้งมั่น กายใจผ่อนคลาย เกิดปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรม เป็นทางไปสู่ความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง อานาปานสติจึงเป็นเครื่องมืออันประเสริฐที่สามารถนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนต้องเผชิญกับความเครียด ความวิตกกังวล และความฟุ้งซ่าน การกลับมาสู่ลมหายใจของตนเอง จึงเป็นเหมือนโอเอซิสในทะเลทราย เป็นการกลับมาสู่บ้านที่แท้จริงของเราเอง ที่ซึ่งมีความสงบและความสุขอยู่เสมอ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้หันมาใส่ใจในการฝึกฝนอานาปานสติกรรมฐาน ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้แก่พวกเราทุกคน ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ